โดยเฉพาะยิ่งท่านประธานสภาทนายความท่านชนะณรงค์เนี่ยท่านก็สนใจในเรื่องนี้มากเราก็ทำงานร่วมกัน ท่านประธานสุเทพก็ ถ้ามันเป็นไปได้เราก็ยิ่งจะมี เผ่าที่เข้มแข็งมีเผ่าที่นำจังหวัดนครพนมเราไปสู่ อินโดจีนเนี่ย เผ่าของเราก็งามอยู่แล้ว ไม่แพ้ใครเลย ของไทยกวนนะครับไม่แพ้ใครเลยในเรื่องความร่วมมือความมีน้ำใจอย่างไรก็ตามวันนี้ท่านจัดงานขึ้น พวกเราก็จะนำข่าวนี้ ไปบอกพี่น้อง เวลาประชุมสภาวัฒนธรรมจังหวัด บอกว่า ไทยกวน NaThon ถ้าเปรียบประดุจ แหวนวงงามของจังหวัดนครพนม ท่านก็จะเป็นเพชรเม็ดหนึ่งในแหวนนั้น แน่นอนครับสวยงามมากปรบมือให้ท่านนะครับปรบมือให้แหวนวงนี้เพชรเม็ดนี้ด้วยผมคิดว่ามีคุณค่ามาก นะครับ กิจกรรมที่ท่านจัดขึ้น นอกจากจะไปบอก คณะสภาวัฒนธรรมจังหวัดแล้ว เราเคยเห็นความเด่นๆของสภาตำบล หนองสังก็เด่นนะครับ หนองสัง แล้วก็ที่นาว่า ท่าเรือ โพนสวรรค์ก็โพนจาน อย่างนี้เป็นต้นเข้มแข็ง ของเราไม่แพ้ที่กล่าวมาแล้วนะครับไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลยอย่างที่ต้องขอขอบคุณนะที่นี้ด้วยว่าท่านประธานสภา ทนายความจังหวัดธนรงค์เนี่ยก็ได้ประสานกับทางท่านประธานสภา วัฒนธรรมตำบล NaThon ท่านไปจิตนำคณะของเราไปแสดงงาน วันวัฒนธรรม วันอนุรักษ์มรดกไทยวันที่2 เมษายนเมื่อสักครู่นี้นี่ก็คือผลงานแต่ต้องแสดงความเสียใจนิดหนึ่งพิธีกรเขาจัดของเราไว้ท้าย แต่ก็สวยงามมากตอนที่เราแสดงนะครับมันขั้นตอนนั้นนิดหนึ่ง เราก็จะปรับปีต่อไปเราจะปรับครับเราแสดงดีมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เราต้องขอขอบคุณท่านนายก เรือน ท่านฟ้อนสวยงาม <laughs> เราสวยงามท่านชมเชยท่านปรบมือท่านอีกครั้งนึงครับสวยงามมากเลยที่ไปวันนั้น ครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ ตามที่ประธานสภาวัฒนธรรมตำบล NaThon ท่านได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนั้น ก็จะเห็นแล้วว่าการสืบสานวัฒนธรรมตำบล NaThon เป็นการน้อมนำเอาพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประพฤติปฏิบัติให้ชาวตำบล NaThon รู้จัก รู้รัก สามัคคีมีความกตัญญูในครอบครัว มาประพฤติปฏิบัติให้ชาวตำบล NaThon มีความสามัคคี มีความกตัญญู ในครอบครัว ชุมชนและประเทศ